วันนี้เราจะมาประกอบเครื่องตัดหญ้า OCBC510 กันนะครับ จะมีบังใบมือจับแล้วก็สายสะพายนะครับผม มีแบตเตอรี่ 5 แอมป์ 1 ก้อน มีแท่นชาร์จ ตัวนี้เป็นชาร์จไว จริงเขามีอุปกรณ์ขันมาให้ละ แล้วก็มีถุงเก็บอุปกรณ์ให้ อันนี้จะเป็นใบตัดพลาสติกนะครับ เป็นรุ่นพิเศษเฉพาะเครื่องนี้นะ โอเค อันนี้ยังรับประกัน 6 เดือนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ถ้า 7 วันแรกมีปัญหาผมเปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับ ดูตัว body นะครับ เป็นอลูมิเนียมอลลอยขึ้นรูปมาอย่างดี เขาทำเป็น 2 ท่อนแบบนี้ ตัวสายไฟเนี่ยเขาก็เชื่อมเอาไว้ให้แล้ว ให้เราปลดอันนี้ออกมา แล้วก็ดันเดือยเข้าไป ให้ดังแครกแบบนี้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ล็อกได้เหมือนเดิมเลย นี่เป็นมือจับนะฮะ ก็คลายตรงนี้ออกมา ยกเดือยตรงนี้ขึ้น เราจะลองติดสักตรงนี้ดูนะครับ สวมเข้าไปอย่างนี้ เอาเดือยนี้ขันกลับเข้าไปเหมือนเดิม พอขันแน่นแล้วนะครับ ก็ ตบเดือยตรงนี้ลง เราจะใส่บังใบกัน ครับดึงออกมา แล้วก็ใส่ไปข้างใต้นี้นะฮะ กลับมาประกบให้เหมือนเดิม เรียบร้อยแล้ว ประกอบง่ายมาก ก็ใบวงเดือนที่เขาให้มาขนาด 200 มิล ขันตามเข็ม มันจะเป็นเกลียวย้อนศรกัน ขันน็อตออกมา ทีนี้เราก็แค่คว่ำตัวหนังสือ คว่ำหาตัวเครื่องแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาเดือยล็อก เราก็กดล็อกใบไว้เหมือนเดิมนะฮะ ตัวเดือยสีแดงนี้นะ แล้วก็ขันกลับเข้าไป ให้แน่นตึงมือพอ วิธีใช้งานกดเปิดเครื่องกด power แรงมาก แล้วทีนี้ปรับได้ 2 speed นะ อาจจะมี low แล้วก็ high นะครับ จะมีไฟสีแดงขึ้นแบบนี้ เป็นระบบ soft start ด้วยนะครับ สุดยอด ก็ถ้าใครอยากมาดูตัวจริงนะครับ เจ้า 510 มีพร้อมให้ดูแล้วที่ร้าน Toolspartner นะครับ ไงก็ใครที่สนใจก็ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างได้เลย หรือจะมาช็อปที่ร้าน Toolspartner ก็ได้นะครับ สวัสดีครับ